ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนาป่าเขา มีแมวตัวหนึ่งชื่อว่า มิลลี่ ที่มีความฝันแปลกๆ มากเหมือนแมวทั่วไป มิลลี่บ่อยากเป็นแค่แมวที่นอนขี้เกียจอยู่ในบ้าน แต่เธออยากจะมีชีวิตที่น่าสนใจ และทำสิ่งใหม่ๆ ที่บ่เคยทำมาก่อนวันหนึ่ง มิลลี่เดินเล่นในสวนและเห็นต้นแตงโมที่กำลังเติบโตอยู่ในแปลงของบ้านเพื่อนๆ มิลลี่ก็เกิดไอเดียขึ้นมา ถ้าเราปลูกแตงโมเอง แล้วเอาไปขายที่ริมทาง จะดีไหมนะ มิลลี่คิดในใจด้วยความตื่นเต้นมิลลี่บ่รอช้า ตัดสินใจว่าจะเริ่มปลูกแตงโมในสวนของเธอเอง เธอไปหาซื้อเมล็ดแตงโมจากร้านขายของเกษตรกรและกลับมาที่บ้านทันที เมื่อมาถึงบ้าน เธอขุดดินและปลูกเมล็ดแตงโมลงไปอย่างตั้งใจฉันจะดูแลต้นแตงโมทุกวัน ฮื้อมันโตเร็วๆ และฮื้อผลไม้หวานๆ อย่างที่คนชอบขายกัน มิลลี่พูดกับตัวเองทุกวัน มิลลี่จะรดน้ำต้นแตงโม ใส่ปุ๋ย และคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะมักมีสัตว์ต่างๆ มาหิวผลไม้ที่เธอปลูกอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นกระรอกที่ชอบขุดดิน หรือแมลงที่มาทำร้ายต้นไม้ มิลลี่จึงต้องหาวิธีป้องกัน เช่น ทำรั้วเล็กๆ รอบๆ แปลงแตงโม และตั้งกล้องดักจับแมลง ผ่านไปหลายเดือน ต้นแตงโมของมิลลี่เริ่มฮื้อผลแล้ว แม้จะมีผลไม้เพียงบ่กี่ลูก แต่ก็พอที่จะเอาไปขายที่ริมทางได้วันหนึ่ง มิลลี่ตัดสินใจที่จะเก็บแตงโมทั้งหมดที่ปลูกได้ลงในตะกร้า แล้วพาไปขายที่ริมทางในหมู่บ้าน ในตลาดริมทางนั้นมีคนมาซื้อของมากมาย ทั้งผักสด ผลไม้ และขนมต่างๆ สวัสดีค่ะ ฉันมีแตงโมสดๆ มาขายค่ะ มิลลี่ตะโกนด้วยเสียงดังๆ เมื่อถึงที่ตลาดผู้คนหันมามอง และบางคนก็เดินมาหาซื้อแตงโมของมิลลี่แตงโมลูกใหญ่จังเลยนะคะ แมวปลูกเองเหรอ ผู้หญิงคนหนึ่งถามใช่ครับ ฉันปลูกเองครับ ผลไม้สดๆ รสชาติหวานๆ ลองซื้อไปลองทานดูนะครับ มิลลี่ตอบอย่างมั่นใจคนที่เดินผ่านไปมาเริ่มซื้อแตงโมจากมิลลี่ และบ่นานก็หมดไปหมดเกลี้ยง คนที่ซื้อต่างบอกว่าแตงโมของมิลลี่อร่อยและหวานมากๆ บางคนก็แนะนำให้มิลลี่ปลูกมากกว่านี้และขายต่อไปมิลลี่ทำได้ดีมากเลยนะ รู้ไหม นี่แหละการทำมาหากินอย่างพอเพียง คุณยายคนหนึ่งพูดด้วยรอยยิ้มมิลลี่ดีใจมากที่ได้ยินคำชม และยังรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถทำสิ่งใหม่ๆ ได้สำเร็จ ตั้งแต่นั้นมา มิลลี่บ่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เธอปลูกแตงโมมากขึ้นและเรียนรู้วิธีทำการเกษตรต่างๆ จนกลายเป็นเกษตรกรแมวที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน และเรื่องราวของมิลลี่ก็ยังคงถูกเล่าขานต่อไป ว่าเป็นแมวที่บ่เพียงแต่รักการนอน แต่ยังมีความพยายามที่จะทำสิ่งที่ตัวเองรักและมีความสุขกับการทำสิ่งใหม่ๆ